เรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายนิคมปัญญวัฒน์นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ในนามของส่วนราชการประจำอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เทศบาลตำบลกลางหมื่น กำนัน
ศักดิ์ยนตกูลท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านผู้แทนท่าน รัฐมนตรีช่วยบุญรื่นศรีทะเรศครับ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านทรงพลจำปาพันธ์ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะ ท่าน ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการจากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ท่านกำนันตำบลกลางหมื่นท่านนายกเทศมนตรีตำบลกลางหมื่น ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านหัวหน้าหน่วยงานภาคเอกชนพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่าน ประธานนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพี่น้องชาวอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ทุกท่านครับ วันนี้ก็ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เดินทางมาที่บ้านห้วยตูมอำเภอตำบลกลางหมื่นอำเภอเมืองในวันนี้นะครับ ทุกท่านเองเนี่ยก็คงคิดว่าอยากจะมาที่ตำบลกลางหมื่นผมเองเนี่ยผ่านไปผ่านมารู้จักตำบลกลางหมื่นมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะก็อยากจะเข้ามาวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีทั้งที่กับผมเองเนี่ยก็รู้จักกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลกลางหมื่นมาเป็นระยะเวลาพอสมควรท่านได้มีส่วนในการช่วยเหลือกิจการของจังหวัดโดยตลอดมานะฮะท่านทั้งหลายเองเนี่ย หลายท่านเองเนี่ยก็คงอยากจะถามว่า ตำบลกลางหมื่น หมายถึงอะไรแต่มาจาก มีความหมายอย่างไรนะฮะเดี๋ยวสักครู่ผมจะ เล่าให้ฟังนะฮะซึ่งผมเองก็ได้มีส่วนในการ ศึกษาประวัติศาสตร์ ต่างๆภูมิศาสตร์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จะไปเนี่ยเราก็จะพยายามศึกษาให้มาเล่าสู่หัวหน้าส่วนราชการที่เดินทางมากับผมได้รับทราบเอาเป็นว่าเรามารู้จักบ้านห้วยตูมก่อน ห้วยตูมเนี่ยก็คงเป็นชื่อที่มาจากลำห้วยนะฮะ ลำห้วยตามจริงห้วยเนี่ยห้วยตูมเนี่ย มีต้น ลำห้วยอยู่ที่ห้วยแกง ก็คือเป็นห้วยเดียวกัน ห้วยแกงนี่ก็คืออยู่ที่อำเภอนามนที่พวกเราได้เคยไปออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ห้วยแกงเนี่ยก็เป็นห้วยที่มาถึงบ้านแห่งนี้ แต่เมื่อไหลมาถึงบ้านแห่งนี้ ผ่านต้นมะตูมมีต้นมะตูมอยู่กลางลำห้วย ก็เลยตั้งชื่อว่า บ้านห้วยตูม บ้านห้วยตูมนี่มีประวัติศาสตร์ยาวนานก็ตามประวัติที่จารึกไว้ก็102 ปีแล้วบ้านห้วยตูมที่ชาวบ้านอพยพมาจากอำเภอเมืองและจากส่วนหนึ่งของบ้านโพนงามและบ้านเหมือดแอที่อำเภอกำมะลาไสยนี่คือประวัติของบ้านห้วยตูมมีประวัติศาสตร์ประมาณ102 ปี แต่ตำบลกลางหมื่นเนี่ยมีเป็นประวัติศาสตร์ก่อนการก่อตั้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยซ้ำไปประมาณ200 กว่าปีที่ผ่านมา ตำบลกลางหมื่นเนี่ย ชื่อกลางหมื่นก็คือกลางก็คือครึ่งหมื่น ครึ่งหมื่นก็คือ 5,000 ก่อนที่จะมาถึง 5,000 เนี่ยก็อยากจะเล่าถึงประวัติศาสตร์ในช่วงของที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองใน ประเทศที่อยู่ฝั่งซ้ายของประเทศไทยหรือประเทศลาว ในช่วงต้นปีพ.ศ. ประมาณ 2,300 เนี่ย ในช่วงที่ประเทศไทยกำลังมีการเปลี่ยนแปลงจากมาสู่ จักรีวงศ์พระราชจักรีวงศ์เนี่ย ก็ในช่วงนั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในคราวที่สมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชที่3หรือพระชัยองค์เว้เนี่ยได้สิ้นลง ก็มีการแข่งแย่งกันในประเทศลาวนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วจนกระทั่งพระเจ้าสิริบุญสารเนี่ย ได้ขึ้นเป็นครองราชย์เป็นกษัตริย์ของลาว ในช่วงนั้นเกิดการขัดแย้งภายในกันเองก็มีการอพยพมายังฝั่งขวาของแม่น้ำโขงเนี่ยเป็น3สายด้วยกันนะฮะ สายแรกเนี่ยที่เรารู้จักกันนะฮะก็คือสายพระวอพระตา สายนี้ก็ไปที่ ตำบลหนองบัวลุ่มภูหรือนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานนะฮะนี่คือสายที่1สายนี้ก็จะไปเป็นสายของจังหวัดยโสธรหนองคายอุบลราชธานีนะฮะนี่สายของพระวอพระตา อีกสายหนึ่งไปทางนครจำปาสักเจ้า หน่อพุทธางกูลเนี่ยเจ้า แล้วก็ พระครูบาขี้หอมเนี่ยก็จะไปทางเมืองจำปาสักก็เป็นเชื้อสายหนึ่งก็เป็นต้นตระกูลของท่านรองทรงพลจำปาพันธ์ด้วยน่าจะใช่ สายนี้ก็ จะมามี ลูกหลานทาง จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะไปก่อตั้งเมืองที่เมืองท่งเมืองท่งนี่ก็คือสุวรรณภูมิของจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นต้นสายของจังหวัดร้อยเอ็ดและมหาสารคามนี่คือสายที่2ส่วนสายที่3เนี่ยก็คือสายของเจ้าสมพมิตรนะฮะที่ พาคนมา ข้ามมานะครับประมาณปีพ.ศ. 2320 ครั้งแรกก็มาอยู่ที่แถวหนองหานนะฮะบริเวณอำเภอเมืองสกลนครปัจจุบันนี่เป็นครั้งแรก แล้วก็อพยพต่อมาอยู่ที่บริเวณอำเภอพนานิคมพนานิคม จังหวัดสกลนครบริเวณลุ่มน้ำก่ำน้ำก่ำเนี่ยเป็นต้นคำของ จังหวัดกาฬสินธุ์จากน้ำก่ำนะฮะก็ต้องอพยพมาอีกนะฮะก็มานะตำบลกลางหมื่นเนี่ยที่บ้านกลางหมื่นการอพยพมาครั้งนั้นก็เหลือไพร่พล 5,000 คนพอดี ก็คือครึ่งหมื่น จึงได้ชื่อว่าบ้านกลางหมื่นนะฮะ จากบ้านกลางหมื่นก็อพยพต่อไปที่แก่งสำโรงตรงโค้งสงเปื่อย ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของเมืองกาฬสินธุ์ในปัจจุบัน จนกระทั่ง พระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยขึ้นครองราชย์และสามารถครอบครองไปถึงฝั่งซ้ายได้นะฮะเจ้าสมพมิตรก็ทรงสวามิภักดิ์แล้วก็ทรงได้รับพระราชทานทินานามว่า พญาชัยสุนทรนะฮะก็ตั้งเมืองกาฬสินธุ์ขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2336 นับจนถึงวันนี้ก็218 ปีจะ219 ปีวันบ้านกลางหมื่นเนี่ยจึงมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ก่อนการตั้งเมืองกาฬสินธุ์อีก กาฬสินธุ์เนี่ยก็คือ กาละก็คือดำ สินก็คือน้ำนะฮะที่ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์แต่อีกความหมายหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมาคำว่าน้ำก่ำซึ่งเป็นที่ดั้งเดิมก่อนย้ายมาที่บ้านกลางหมื่นนะฮะน้ำก่ำก็คือน้ำดำนั่นเอง เป็นนามพระราชทานว่ากาฬสินธุ์นะครับ ตำบลกลางหมื่นก็เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเมือง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เองเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานเช่นเดียวกันนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งเป็นมณฑลในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2437 เป็นมณฑล แล้วก็เป็นอำเภอชื่อว่าอำเภออุทัยกาฬสินธุ์ แล้วก็ถูกยุบไปครั้งหนึ่ง เป็นอำเภอหลุบ นะฮะอำเภอหลุบจนกระทั่งกลับมาเป็นอำเภอเมืองกาฬสินธุ์อีกและจนกระทั่งเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2490 จนถึงปัจจุบัน นี่คือประวัติศาสตร์ของทั้งบ้านห้วยตูมตำบลกลางหมื่นอำเภอเมืองและจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งพวกเราเองมีความภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ที่บ้านกลางหมื่นประวัติศาสตร์อันยาวนานแห่งนี้นะครับ ผมเองต้องขอกราบเรียนว่า ต้องขอขอบคุณชาวบ้านห้วยตูมชาวตำบลกลางหมื่นที่ได้ให้การต้อนรับหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างดียิ่งในวันนี้รวมทั้งท่านนายอำเภอเมือง ผมอยากจะเรียนว่าในส่วนของตำบลกลางหมื่นเองเนี่ยนอกเหนือจากการที่ท่านสวสิทธิศักดิ์ได้นำข้าวสารจำนวน250ถุงทางกาชาดทางหน่วยงานประมงต่างๆได้นำสิ่งของมามอบในวันนี้แล้วเนี่ย ทางตำบลกลางหมื่นเองก็ยังได้มีจิตใจที่จะบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยซึ่งตำบลกลางหมื่นและอีกหลายตำบลของอำเภอเมืองเนี่ยได้มีส่วนช่วยจังหวัดกาฬสินธุ์มาแล้วหลายครั้งหลายคราด้วยกัน ครั้งนั้นอำเภอเมืองร่วมกับอีกหลายอำเภอก็ช่วยบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยในเขตภาคเหนือและภาคกลางจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เงินบริจาคครั้งนั้นประมาณ 1,900,000 บาทได้สิ่งของประมาณ5รถบรรทุก10ล้อ ในครั้งนี้ปรากฏว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลกำลังประสบปัญหาอุทกภัยน้ำที่เคลื่อนตัวมาจากภาคเหนือและภาคกลางชาวตำบลกลางหมื่นก็ยังมีน้ำใจมาบริจาคอีก ขณะนี้จังหวัดกาฬสินธุ์เองก็ยังรับบริจาคอยู่ตอนนี้เราได้ข้าวสารข้าวเหนียวแล้วประมาณ350กระสอบนะครับแล้วก็ได้สิ่งของช่วยเหลืออีกมากมายได้เงินช่วยเหลืออีกประมาณ 200,000 กว่าบาท ซึ่งทั้งเงินและสิ่งของ กำลังพิจารณาว่าเราจะไปช่วยที่กรุงเทพหรือนครปฐมหรือนนทบุรีหรือปทุมธานีหรือ ศูนย์พักพิงต่างๆในรอบปริมณฑล สิ่งตรงนี้คือสิ่งที่เรารออยู่เพราะว่ารัฐบาลเองเนี่ยได้มอบหมายให้จังหวัดต่างๆเนี่ยทุกจังหวัดเข้าไปช่วยเหลือ ในกรุงเทพมหานครณเมื่อวานเนี่ยก็มีจังหวัด18จังหวัดได้เข้าไปทำครัวรัฐบาลจะต้องทำข้าวทั้งหมดวันละ 20,000 กล่องจำนวน7วันด้วยกัน18จังหวัดแรกเนี่ยไม่มีจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ใน18จังหวัดหลังเนี่ยอาจจะมีจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเราก็ยินดีที่จะไปในร่วมออกครัวช่วยรัฐบาลช่วยเหลือชาวกรุงเทพมหานครต้องขอบคุณชาวตำบลกลางหมื่นไว้ที่นี้ ผมเองอยากจะเรียนว่าในส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์เองเนี่ยตอนนี้ถือว่าเราได้พ้นวิกฤตแล้ว วิกฤตของน้ำชี แล้วก็วิกฤตของน้ำเปล่าที่ ส่งผลกระทบของให้อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เนี่ยก็คือน้ำเปล่าหลายตำบลด้วยกันก็คือตำบลหลุบตำบลห้วยโพนะฮะตำบล เชียงเครืออีกหลายตำบลที่ประสบมา ต่อมาก็เป็นวิกฤตครั้งที่3ที่ น้ำชี ก็ตอนนี้ได้รับผลกระทบทั้งอำเภอกำมะลาไสยร่องคำคล้องชัย ขณะนี้น้ำกำลังลดลง ก็เป็นอันว่า ทุกภัยของจังหวัดกาฬสินธุ์เราเสียนาข้าวไปประมาณ 150,000 ไร่นะฮะน้ำท่วมบ้านเรือนของราษฎรประมาณ 1,265 ครอบครัวครัวเรือนด้วยกัน ถนนเสียหายประมาณ 1,000 กว่าสายรวมทั้งในเขตตำบลกลางหมื่นด้วย นี่คือความเสียหายของจังหวัดกาฬสินธุ์และสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการฟื้นฟู ในช่วงของการ อุทกภัยในครั้งนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านบุญลื่นศรีทะเลนะฮะที่ได้ช่วยเหลือเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นถุงยางชีพเรือ แล้วก็ในเรื่องของสุขาท่านสวสิทธิศักดิ์ยนตกูลในเรื่องของถุงยางชีพในเรื่องของเรือติดเครื่องยนต์ในเรื่องของเรือพายนะฮะในเรื่องของเวชภัณฑ์ต่างๆแล้วก็อีกหลายฝ่ายที่ไม่สามารถกล่าวได้เราก็สามารถกล่าวได้ว่าตอนนี้อุทกภัยของจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยได้เริ่มคลี่คลายลงแล้วต่อไปนี้จังหวัดกาฬสินธุ์เองคงจะต้องมีหน้าที่ในการช่วยเหลือคนไทยด้วยกันที่กำลังประสบอุทกภัยอย่างหนักหนาอยู่ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเราก็จะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ในฐานะของคนไทยที่ไม่ทิ้งกันและในส่วนหนึ่งของเราชาวพุทธที่มีความเมตตากรุณาอยู่ในใจของทุกคนนะครับ ผมเองคิดว่าปัญหาต่างๆที่ทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลกลางหมื่นได้กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องคมนาคมถนนคอนกรีต12 สายในเรื่องของรถบรรทุกดับเพลิง 6,000 ลิตรกับผมเองจะได้ประสานไปยังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นให้ส่วนในเรื่องของแหล่งน้ำการขุดลอกห้วยแกงหรือบ่อพักฝายน้ำล้นต่างๆกับผมเองก็จะประสานไปยังชลประทานนอกเหนือจากชลประทานแล้ววันนี้ท่านทรัพยากรธรรมชาติได้เดินทางมาด้วยกับผมก็ขอให้ทางท่านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยรับไปพิจารณาด้วยในส่วนของไฟฟ้าสาธารณะขยายเขตไฟฟ้าแรงต่ำผมจะขอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับไปดำเนินการต่อไปนะครับก็ถือว่าปัญหาต่างๆและสิ่งที่มาพบปะครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์กับชาวตำบลกลางหมื่นและชาวอำเภอเมืองไม่มากก็น้อย ผมเองอยากเรียนว่าวิกฤตการณ์ครั้งนี้ก่อนที่จะสิ้นปี 2554 เป็นวิกฤตที่คนไทยเนี่ยจะต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวให้กำลังใจรัฐบาลนะฮะที่ท่านทั้งหลายได้ตัดสินใจเลือกเข้ามาบริหารประเทศเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนไปด้วยความมีเอกภาพและมั่นคงฟันฝ่าปัญหาอุทกภัย ที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ผ่านไปได้ทุกคนจะต้องร่วมมือกันไม่ตำหนิติเตียนกันไม่อาศัยวิกฤตการณ์ครั้งนี้เป็นการโจมตีเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราจะต้องช่วยกันให้รัฐบาลประคองรัฐนาวาแห่งนี้ให้ดำเนินไปได้ และการที่จะประคองไปได้นั้นคนไทยทุกคนจะต้องมีความอดกลั้นอดทนและมีความปรองดอง ผมหวังว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เองก็จะสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้เช่นเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่จะผ่านไปได้ก็คือการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนให้เกิดขึ้น ผมหวังว่าตำบลกลางหมื่นซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆและไปเจอสิ่งที่คาดหวังในสิ่งที่ดีงามในปี 2555 สิ่งหนึ่งที่จะทำให้บ้านชุมชนเข้มแข็ง ตัวชี้วัดปัจจัยสองสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือจะต้องทำให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนที่ปลอดยาเสพติด และเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในความหมายของปลอดยาเสพติดเนี่ยมันลึกซึ้งมากนะฮะมันเกี่ยวถึงอบายมุขวัฒนธรรมประเพณีปัญหาของเยาวชนด้วยในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมันหมายถึงในเรื่องของการมีภูมิคุ้มกันที่ดีพอด้วย เพราะนั้นถ้าหากบ้านกลางหมื่นเองนะฮะตำบลกลางหมื่นเองบ้านห้วยตูมเองจะพัฒนาไปได้แล้วเนี่ยจะต้องสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นทำหมู่บ้านชุมชนของตนเองให้เป็นบ้านปลอดยาเสพติดและยึดมั่นในแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หากท่านยึดมั่นในสองสิ่งนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องมีพรอะไรอีกที่จะให้กับท่านเพราะว่าสองสิ่งนี้จะทำให้ท่านทั้งหลายพ้นจากหนี้สิน และก็ จะเป็นพรอันประเสริฐก็คือสร้างความมั่นคงและร่ำรวยให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าหากยึดมั่นในสองสิ่งนี้ได้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในจังหวัดกาฬสินธุ์ อันมีหลวงพ่อองค์ดำ พระธาตุยาคู ดวงวิญญาณของเจ้าสมมิตรพญาชัยสุนทรทุกองค์ได้โปรดประทานพรให้ชาวบ้านห้วยตูมชาวบ้านตำบลกลางหมื่นชาวอำเภอเมืองกาฬสินธุ์พี่น้องข้าราชการทุกคน เจ้าที่ของรัฐทุกคนประสบแต่ความสุขความสำเร็จสามารถฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาในปี 2554 และประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังในปี 2555 ทุกคนครับผม ครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการ จังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โครงการหน่วยแพทย์พอสวและศูนย์การเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 84 พรรษาของอัยการจังหวัดกาฬสินธุ์และธกส.จังหวัดกาฬสินธุ์ณ บัดนี้ครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานเชิญท่านวณีจิวรังสิน จิวรังสรรค์นะครับขอประทานอภัยนะครับได้ ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับเพื่อที่จะรับมอบครับขอเรียนเชิญท่านวณีจิวรังสรรค์ครับผม ครับเป็น สิ่งที่พี่น้องนะครับชาวตำบลกลางเมืองนะครับได้ ร่วมกันนะครับบริจาคนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมครับผม ครับมีปัจจัยด้วยนะครับ ครับลำดับต่อไปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้มอบเงินสนับสนุนโครงการแก่ท่านนายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ท่านนิคมปัญจวัฒน์จะเป็นผู้รับมอบครับ ครับลำดับต่อไปนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านวิโรจน์ จิวะรังสรรค์ท่านวณีจิวะรังสรรค์นะครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ จะได้มอบทุนการศึกษาจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาจำนวน5คน นะครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญลูก เรียนเชิญเลยลูก5คนครับซึ่งประกอบไปด้วยเด็กชายรัตพงษ์มาศแสน นะครับ เด็กชายรัตพงษ์มาศแสน เด็กชายประสิทธิ์อุ่นบุญเรือง เด็กชายกมลภพมีเปี่ยม เด็กชายพัทรพีนพเพชร เด็กชายบอยบุญรักครับจำนวน5ทุนนะครับจาก กองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ครับซึ่งขณะนี้ท่านประธานในพิธีพร้อมท่านนายกเหล่ากาชาดก็กำลังเป็นตัวแทนพวกเราในการมอบอยู่นะครับ ครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบถุงยังชีพ นะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับท่าน ทรงพลจำปาพันธ์ ท่านสิทธิศักดิ์ยนตระกูลท่านถาวรกุลโชติพร้อม คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ด้านหน้าเลยนะครับผมเรียนเชิญครับคณะกรรมการเหล่ากาชาดทุกท่านครับ เพื่อที่จะเป็นตัวแทนนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในการมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องชาวตำบลกลางหมื่นจำนวน50ชุดครับ ครับเรียนเชิญเลยครับท่าน จำนวนเข้าแถวนะครับผม ครับเรียนเชิญท่านจัดเลยครับผมเรียนเชิญท่านจัดนะครับ ครับเรียนเชิญเลยครับจำนวน ครับ เดินเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับเดี๋ยวนะครับท่านมอบพร้อมกันครับท่านครับผมเดี๋ยว25ชุดครับ25ชุดเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดพร้อมคณะด้วยนะครับผมเรียนเชิญครับผู้ที่เสิร์ฟถุงครับผู้ที่เสิร์ฟถุงยังชีพครับทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลกลางหมื่นเราครับช่วยจัดเตรียมด้วยนะครับ ครับอันนี้เป็น25ครับผม25ครับ25ชุดละ25ครับจำนวน2ชุดครับรวม50ถุงครับ ครับอันนี้ก็เป็นถุงยังชีพนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวตำบลกลางหมื่นนะครับในการอุปโภคบริโภคนะครับ ครับ เป็นภาพที่อบอุ่นมากนะครับจะอยู่แห่งหนตำบลใด นะครับเราชาวกาฬสินธุ์ร่วมด้วยช่วยกันครับซึ่งเรามีพ่อเมือง นะครับที่ ให้ความสนใจกับพวกเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านวิโรจน์ จิวรังสรรค์ท่านวณีจิวรังสรรค์ นะครับพร้อมหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับไปถึงนะครับพี่น้องมีความเดือดร้อนที่พี่น้องมีความจำเป็นนะครับ เชิญนะครับ25 ชุดครับ ครับ เป็นภาพที่ประทับใจมากนะครับคุณตาคุณยายเรานะครับรับมอบจากท่านสำหรับถุงนั้นเรายังนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกนะครับขอให้มีความเหมาะสมนะครับ <laughs> เวลาเราไปใช้เพราะว่ามีตราของเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็นตราที่มีความสำคัญกับพี่น้องยงพรหมราชเรียนเชิญครับท่านประยงครับท่านคำจันทร์พันสุวรรณ นะครับเรียนเชิญครับ ท่านบัวผันมาศแสนเรียนเชิญครับผม นี่เป็นพันปลานะครับซึ่งอีกสักครู่ท่านผู้ว่าก็จะไปปล่อยนะครับที่อ่างห้วยแกงของเรานะครับไปเตรียมไว้เลยนะครับผู้รับผิดชอบนะครับ ครับลำดับต่อไปจะเป็นข้าวสารนะครับเป็นข้าวสารจำนวน250ถุงซึ่งท่านสิทธิศักดิ์ยนตระกูลนะครับได้นำมาวิโรจน์ จิวะรังสรรค์ นะครับท่าน เรียนเชิญครับท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านถาวรกุลโชติท่านทรงพลจำปาพันธ์นะครับได้เป็นตัวแทนในการมอบนะครับในครั้งนี้ครับจำนวน250ถุงนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากทางกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ช่วยบริหารจัดการต่อนะครับ ครับเป็นของท่านสวสิทธิศักดิ์พระเจ้าอยู่หัว 84 พรรษาซึ่งสำนักงานอัยการจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับธนาคารธกส.นะครับหลังจากที่ท่านประธานพระคณะเปิดป้ายโครงการเสร็จแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานพระคณะนะครับได้ประจำที่ เป็นพิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับยังไงทีมเลขาช่วยกรุณานำเรียนท่านให้ทราบกับร้องสรพัญญะของกลุ่มแม่บ้านตำบลกลางเหนือ นะครับแล้วก็ชมการแสดงฟ้อนรำเข้าจังหวะของกลุ่มแม่บ้านตำบลกลางเหนือนะครับซึ่งท่านนายกเทศมนตรีตำบลกลางเหนือนะครับท่านสุนิตรุทเพดินนะครับได้ นะครับจัดเตรียมไว้นะครับให้กับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพร้อมท่านผู้มีเกียรติได้ชมการแสดงนะครับหลังจากชมการแสดงเสร็จก็จะเป็นกิจกรรมนะครับไปให้กำลังใจกับส่วนราชการนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านประธานในปีพร้อมคณะนะครับที่เป็นพิธีการอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับขณะนี้ทีมสรพัญญะกำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับทีมนี้ได้รับพระราชทานรางวัลนะครับจากฟ้าดินอุบลรัตน์นะครับในการประกวดนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะนำเรียน